จักร วิจักรเท้าซ้ายวางยังไงมงจะต่อเอ้าลงโลงยิงไหมยิงเรียบร้อยเลยโอ้โหเชียงใหม่ขึ้นนำจากตัวสำรองครับวรินทร์วัชรภัยงาม
โอ้โหลูกนี้
แล้วเปิดมาลูกในโคกเรียบร้อยเลยครับ หนึ่งศูนย์ ครับโอ้โห เป็นดานิโลครับผู้ชมมาโคนี้สวยงามครับศรีสะเกษขึ้นนำแล้วครับ ไปสวนขึ้นหน้ามาดาเล่มา เอามง ตั้งกลับมาแล้วเอ้าไปชนกันเองครับแล้วลูกนี้จอจอยิงเอาเรียบร้อยเลยครับโอ้โห เป็นการทำเข้าประตูตัวเองครับ โอ้โหยูยังแจครับ คิวตาได้ยิงยัดเข้าไปครับแล้วสกัดบอลสุดท้ายไม่ขาดครับ พงศกรให้มาตรงกลางอะไรครับธนยุทธแล้วพิเมนเทลตรง กลางครับบอลสุดท้ายเอาเรียบร้อยเลยครับหนึ่งหนึ่งครับโอ้โหดูครับชัยนาท จังหวะนี้ไม่พลาดเลยครับก้องนาทีชัยครับโอ้โห
สอนมาจากไหนไม่รู้นะครับ
โตบ้างครับ บอลยาวมาถือว่าทำได้ดีครับจังหวะนี้ของไคโอครับ ไหลมาด้านซ้ายทัชชาเปิดมาลูกนี้เป็นประตูขึ้นนำเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเป็นไกรวิทย์บุญลือครับที่ทำประตู
ให้สัญญาณแล้วเปิดโด่งขึ้นมาเสาแรกมงเข้าไปเลยครับโอ้โหนาทีที่สิบสี่นะครับเป็นมารันยาวครับ ด้านซ้ายขยับรอครับสวย เปิดแม่นไหมให้มาเรียดเรียดไกลวิทย์อีกแล้วโอ้โห ขยันแล้วได้ดีมีอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ขยันถูกที่ก็มีประตูไปแล้วครับไอ้หนูวัยยี่สิบเอ็ดคนนี้ครับไกรวิทย์ฝากออกขวาแล้ววิ่งเติมมา ให้ไหมไม่ให้ครับยังไม่ให้ลองขอยิงหน่อยแล้วโอ้โห เสียบเข้าไปเลยครับเสา แรก มางามจริงๆ
โอ้ไม่ผ่าน แล้วไปเสียบอลมาแล้วครับบุกขึ้นมาที่พิทักษ์ พิทักษ์ เปิดโด่งเข้ามาได้มงไหมขึ้นมามงแต่ว่าลูกนี้โดนคานครับ ปั่นโค้งมาเสาสองนู่นเลยครับ <laughs> ไปยืนดูผลงาน
อืม แล้วเหมือนในกรอบมีมีมีปากมีเสียงกันครับน่าเป็นผู้รักษาประตูครับ
ไม่เลิกไม่เลิกโดนจนได้ครับอภิสิทธิ์
อืม ไม่มีไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรเลยครับ โอ้จะอะไรกันนักหนาล่ะครับจะอะไรกันนักหนาล่ะครับ โอ้โห
ใบแดงหรือเปล่านี่นะครับโดนจนได้เลยครับใบเหลืองไม่ได้สองกลายเป็นใบแดง
ใบแดงครับ
ผู้ตัดสินบอกให้เลิกแล้วไม่เลิก เอาละครับ ผู้ตัดสินว่าไง
เป่าจบแล้วครับเป่าจบแล้วครับแหมแฟนๆทั้งสองทีมก็บอกว่าทำไมไม่สู้กันเต็มที่แบบ เดือดเดือดและเดือดทั้งเกม
กฤษณะ สายมีเติมมาให้สาวชนกันคว่ำไปแล้ว แล้วเปิดเข้ามาโคกเต็มๆดูเรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์ครับโอ้โห พงษ์พัฒน์ก็ตัวสำรองครับกำลังจะเป็นซุปเปอร์
เปิดมาเสาแรกข้ามหลอกสกัดเอาบอลยังไม่ไปไหนกลับตัวยิงของอาซัมเซาแล้วตรงนี้ส่งบอลเข้าไปแล้วครับ โอ้โหอาซัมเซาครับยิงได้อีกแล้ว
โอ้โห เอาจนได้ครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่สองครับเจ้าถิ่นมหาสารคามได้ประตูขึ้นนำแล้วครับจากเรโดอาซัมเซาครับ
แกะครับจากขวามาช่วยไว้ก่อนครับ เอาละครับเกมรับของเกษตรยังลงมาไม่ทันทุ่มเร็วมาสวยมากจังหวะนี้จับแล้ว ขวาว่างอยู่ไม่ให้เลือกยิงเองเรียบร้อยหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โห แพร่ยูไนเต็ดขึ้นนำไปแล้วจากเดชามูฮัมหมัด จักรพันธ์ จักรพันธ์ลุยเองครับจักรพันธ์หลอกทีนึงแล้วหยอดลูกดีได้โขกแล้วก็เรียบร้อยเลยโอ้โห สุดยอดเลยครับจักรพันธ์พรใสครับเปิดให้กับอดิศักดิ์ไกรสอน
โอ้โห สองประสาน
จักรพันธ์รออดิศักดิ์เลือกตัววิ่งหลอกแล้วโอ้โหให้ไหมไม่ให้แล้วยิงโอ้โห สุดยอดเลยครับพักขพลครับเกษตรศาสตร์แซงสองประตูต่อ
ไหลมาไคเก้ไคเก้ซัดลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์อยุธยายูไนเต็ดได้ประตูที่ต้องการแล้วนาทีที่เจ็ดสิบสอง
ทีมเยือนเพิ่งจะเปลี่ยนตัวครับบาสลียังยังไม่ทันได้สัมผัสบอลเลยครับเปลี่ยนมาอีกทีนึงอยุธยาขึ้นนำจนได้ครับหนึ่งวรวุฒิเนี่ยจับบอลได้แล้วยิงดื้อๆเลย บอลมันเรียดแล้วก็ล้มลงไปไม่ทันนะครับวรวุฒิสุขนายิงผ่านทางภูมิพัฒน์ครับ
หลายลูกที่น่าได้มากกว่านี้นี่ไม่ได้